สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน <laughs> เลขกับพวกเข้าเนาะ เหมือนตังตั้งเยอะไม่ถูกเลย ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนแนวทางง่ายเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า เสียงบ่ดังบ่ถือเลข ลาว พัฒนา บลนะคะบล พุธ วันพุธแล้ว สิบห้าทับหนึ่ง ทับหกแปด เราจะย้อนดูที่แปดหนึ่งเจ็ด สี่สี่เก้า เราจะใช้หลักพัน บวกเก้าคงที่ คือเจ็ด บวกแปด บวกสี่ สี่ บวกเก้า เจ็ดบวกแปดเป็นห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นศูนย์ สี่บวกเก้า เท่ากับสิบสาม เพิ่มไปหนึ่งแต้มคือสี่ เอาสี่ชุดเนาะ เอาสี่ชุด เยอะไปก็ไม่เข้าก็เสียตังค์เยอะ เก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ เลขออกไปที่เก้าสาม ชุดนี้ก็เข้าเลย แปดเก้า ศูนย์ หนึ่งสองสาม มันเข้าที่เก้าสาม สูตรสูตรนี้ก็ลงอยู่แต่ก่อน ศูนย์แปดหนึ่งสามเก้าสาม ศูนย์แปดหนึ่ง สาม เก้าสาม เหมือนเดิมเราใช้พันหนึ่งครั้ง สิบสองครั้ง สิบ สิบหนึ่งครั้ง เก้าบวกเก้า สิบบวกเก้าคงที่ ก็คือหนึ่ง บวกหก บวกเก้า เก้าสิบได้หกเจ็ด เป็นตัวกลับนี่ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด เก้า จับคู่กันก็คือหกแปด หกเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เป็นตัวกลับ เลขสี่หางเราก็กลับอยู่แล้วเนาะ เก้าเก้าแปดเจ็ดสามสาม อุ้ยเลขอะไรออกเบิ้ล เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังเนาะ เก้าเก้า แปดเจ็ด สามสาม มันมาออกสามตัวนี้กับสามตัวนี้จ้อย คิดอยู่ดิ เล็งเล็ง ระหว่างหนึ่งสามเก้าอ่ะ หนึ่งสามเก้านี่มันมาตัวแต่นี่มันมาทั้งสองเลย อันนี้เจ็ด สามเจ็ดแปดนี่มันจะมาตัว เก้าบวกสาม คงที่ พันหนึ่งครั้งร้อยสองครั้ง อันนี้ออกเลขตัวนี้ก็เข้าดีอยู่ดิ แปด บวกสี่บวกสาม สามบวกเก้า เจ็ดบวกแปดได้เท่ากับห้าหก บวกไปหนึ่งแต้ม เก้าบวกสามเก้าแล้วสิบสิบเอ็ดสิบสองได้สองสาม จับคู่กันก็คือ ห้าสอง ห้าสาม หกสอง หกสาม สี่ชุด สี่ชุด ดูดูนี่เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าแปดเจ็ด เลขเลขมันมันมาเก้า มันก็มา มันก็มาแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง เก้าศูนย์ ห้าหก เก้าศูนย์หนึ่งสองเลขศูนย์กันเก้าศูนย์หนึ่งสอง มันส่วนกันหมดเลยเพราะมันมาเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น เลขมันชนมาที่ติดที่เลขสอง นี่ก็ซื้อได้นะคะสี่หาง แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองมีสองติดที่สอง สอง ไม่มีเลยไม่มีติดสักตัวมีสามหกห้าสาม มันติดสาม อีก จะมาที่สามอีกไหม ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านหลักร้อยก็คือ เก้าศูนย์หนึ่งสอง <laughs> ส่วนมาสี่ตัวเลยเพราะว่ามันเป็นเก้าตัวเดียว หรือแปลงเป็นเลขสี่วะ เก้าศูนย์หนึ่งสอง สี่ห้า เก้าศูนย์ อืมอืมอืมส่วนที่เก้าศูนย์สี่ห้าเก้าศูนย์ ไม่สี่สองสี่ห้าหกเจ็ด สองหางหกสองหกสาม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านหลักร้อยคือเก้ากับศูนย์ ไม่รู้มันจะเป็นบนหรือล่างเนาะ เจ็ดแปดแปดเจ็ดเป็นบนเป็นล่าง เก้าสามเป็นบนเจ็ดแปดมาเป็นล่างแล้วนี่มันจะเป็นอะไร มันจะมาเก้าหกสองไหม เก้าหกสาม เก้ากับศูนย์ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ ดูคำเตือน คำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า